สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ YouTube Channel ของนักขายสายเที่ยวค่ะ และพบกับชุติมานะคะ วันนี้เราพามาดูบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ที่ตำบลนิคมห้วยผึ้งอำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ที่ดินแปลงนี้จะประกอบไปด้วยบ้านหนึ่งหลังนะคะ แล้วก็ที่เราเนี่ยจะยาวลงไปข้างหลังเลยประมาณ 55 เมตรนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ พร้อมใช้พร้อมอยู่นะ น้ำประปาก็อยู่ฝั่งด้านนี้นะคะ ส่วนไฟฟ้าเนี่ยก็มีครบเรียบร้อยแล้ว ไปค่ะ เราเดินไปดูบริเวณรอบๆตัวบ้านกันค่ะ
บ้านหลังนี้ค่ะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตกว้างถึง 6 เมตรนะคะ และมีพื้นที่ทั้งหมด 194 ตารางวา ด้านหน้ากว้างถึง 13 เมตรค่ะ ความลึกไปด้านหลังประมาณ 55 เมตรนะ ในตัวบ้านเป็น 2 ชั้นนะคะ แล้วก็เป็นครึ่งไม้ครึ่งปูน ข้างในปูกระเบื้องทำครัวให้ใหม่ค่ะ ด้านข้างเนี่ยไม่ได้ล้อมรั้วนะ ถ้าลูกค้าอยากจะล้อมก็ทำเป็นต้นไทรเกาหลีนะคะ เอามาปลูกกั้นระหว่างบ้านเราและเพื่อนบ้านได้เลย ส่วนด้านหลังนะคะยังมีพื้นที่ว่างเหลืออีกเยอะเลยนะ แต่ลูกค้าจะต้องปรับถมก่อนนะคะ ปัจจุบันมีต้นมะละกอแล้วก็ต้นกล้วยเป็นหลักค่ะ บ้านหลังนี้นะคะสามารถทำได้หลายอย่างจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะทำเป็นแปลงผักสวนครัวก็ได้ เอาปลูกไว้กินไว้ใช้แล้วก็เก็บไปขายที่ตลาดก็ได้ค่ะ เนื่องจากว่าตลาดเนี่ยอยู่ห่างประมาณ 650 เมตรเท่านั้นนะคะ อยู่ใกล้แหล่งชุมชน อยู่ใกล้สถานที่ราชการนะคะ ในระยะ 2 กิโลเมตรเท่านั้น ที่นี่ราคาเพียง 1,600,000 บาทค่ะ ค่าโอนเจ้าของออกให้นะคะ ท่านใดสนใจติดต่อหาชุติมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0822310442 ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอของท่านนะคะสำหรับวันนี้ชุติมาขอตัวลาไปก่อน ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe YouTube Channel ของนักขายสายเที่ยว เวลามีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกันค่ะ